วันที่ 13 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอินทุมาลี ปลื้มประมล นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทน พัฒนาการอำเภอเก้าเลี้ยว ดำเนินโครงการประชุมคณะอนุกรรมการกลั่นกรอง และติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอ ครั้งที่ 1 2564 ณ ห้องประชุมชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอเก้าเลี้ยว โดยมีนายรัฐพล ธุระพันธ์ นายอำเภอเก้าเลี้ยว เป็นประธาน วันที่ 22 มกราคม 2564 เวลา 9 นาฬิกา นางอินทุมาลี ปลื้มประมล นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ รักษาราชการแทน พัฒนาการอำเภอเก้าเลี้ยว มอบหมายให้เจ้าหน้าที่พัฒนาชุมชนอำเภอเก้าเลี้ยว และนักศึกษาฝึกประสบการณ์มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์ จัดประชุมเชิงปฏิบัติการคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับอำเภอ กลุ่มเป้าหมายคือ คณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดิน ระดับอำเภอจำนวน 10 คน เพื่อสร้างพลังเครือข่ายเป็นกลไกขับเคลื่อนกิจกรรม ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด นำผลการตรวจสุขภาพมายกระดับการพัฒนาหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดิน โดยเน้นหมู่บ้านกองทุนแม่ ระดับ C และระดับ B ตามลำดับ